อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่นะไปไม่ทันประตูปิดแล้ว Skibidi toilet เจอลิซ่าไป อุ้ย อ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้ เจอนี่หน่อยเป็นไง Skibidi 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 กูเกือบตายแล้วโอ้ไม่ โอ้ย นี่นะ Skibidi Skibidi กูจะสิงร่างมึงโอ้ยเสียดกูต้องเสียงอ่ะ จับให้แล้ว นี่ โอ้ยไอ้ Speaker Man ไอ้ ที วี Man แหมจีมึงก็เข้ามาดิวะ อ้า อ้า กูเข้าไปแล้วครับ อ่า Skibidi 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 นี่นายอ่ะเปิดประตูฉันหน่อย ถ้าอยากไปนะ ดูนี่ก่อนสิ